ที่กรุงเทพตอนพ่อมีชีวิตอยู่นะฮะปีหนึ่งเก้าแปดห้านะครับในสวนฝั่งธนลึกเนี่ยก็มีคนเข้าออกมากมายนะครับ ก็เป็นคนบ้าคนหนึ่งในซอยนะครับซึ่งในยุคนั้นมีคำว่าคอมมิวนิสต์ ทำให้บ้านหลังนี้เป็นอะไรที่ยุ่งยากมาก แล้ววันดีคืนดีก็มีรถ คันใหญ่ๆเข้ามาในซอยเล็กๆชาวบ้านก็ยิ่งด่ายิ่งมีปัญหาค่อนข้างมากครับ อันอันนี้คือ ภายในบ้านบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าสังเกตดูใต้ถุนบ้านนะฮะนั่นคือที่เก็บงานนะครับ แต่ผมผมเคลียร์ออกไปหมดแล้วช่วงนี้ก็ก็ก็ ถือเป็นโชคดีด้วยนะฮะที่ผมเคลียร์ให้พ่อแล้วก็งานที่ใต้ถุนบ้านเนี่ยรอดมาถึงวันนี้นะครับ ใต้ถุนก็ค่อนข้างชื้นแฉะนะครับ ทางทางทางนี้นะที่เห็นนี่คืองานกระดาษเนื่องจากพ่อเป็นศิลปินจนนะครับงานบนแคนวาสจึงมีน้อยนะครับ พ่อแก้ปัญหาด้วยการซื้อกระดาษนะครับใช้กระดาษเขียนค่อนข้างมากมายแล้วก็ กองกระดาษที่เห็นนี่คืองานที่เหลือจากการถูกทำลาย เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเวลา เขียนงานได้ อาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งเขาจะมาตรวจสอบแล้วงานชิ้นไหนที่ พิจารณาแล้วไม่ผ่านเขาก็จะฉีกทิ้งหรือทำลายทิ้ง แล้วก็ไม่ก็เผาทิ้งตอนเช้านะครับผมยังเคยขโมยมาอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็โชคดีนะพ่อผมไม่เป็นนักดนตรีถ้าพ่อเป็นพ่อเป็นนักดนตรีเราคงไม่ได้เห็นเห็นรูปภาพไม่ได้ดูอ่านบทกวีกันนะครับ พ่อก็เล่นดนตรีนะฮะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เล่นตามโน้ตแบบที่เราเห็นกันเขาเป็นเป็นภาษาอารมณ์ของเขาซึ่งมันเป็นการตัดต่ออารมณ์ที่ในสมัยผมเด็กๆมันสนุกนะ แล้วก็อิสระมากพวกเราชอบ อันนี้ก็ก็แปลกดีนะฮะเขาบอกว่าตัวเขาเองควรจะ เลิกเขียน บทกวีได้นะฮะเลิกสร้างงานศิลปะนะครับไปขายเก๊กฮวยให้ผู้คนได้ชงดื่มเพื่อให้คนที่มีจิตใจวุ่นวายเพราะถูกลามปรามทุกวันได้สงบได้บ้างเออในยุคนั้นผมคิดว่าเผด็จการนะครับครองเมืองแล้วก็ปัญหาทางทางทางการเมืองค่อนข้างมากมายแล้วก็คนทำงานศิลปะวรรณกรรมก็ถูกถูกลุกราน บันทึกฉบับนี้ก็เลยพูดถึงประมาณนี้นะครับ การที่จิตรกรกวีคนหนึ่งของประเทศนี้ต้องไปขายเก๊กฮวยนะครับ มันเป็นการยั่วล้อสังคมแบบรุนแรงมากนะครับถ้าเรามองในแง่ที่ อีกแง่หนึ่งที่ทำให้เห็นว่า ประเทศนี้ไม่เคย ให้ความสนใจหรือดูแลคนทำงานศิลปะ นะครับ เวลาพ่อโต้แย้งเรื่องพวกนี้พ่อจะไม่ใช้คำรุนแรงจะไม่ด่าจะไม่ ใช้ความรุนแรงแต่จะใช้การโต้ตอบแบบค่อนข้างสุภาพ คือทำให้รู้สึกว่าถ้านายคิดไม่ได้เนี่ยแสดงว่านายต่ำมากฉันก็ไม่แคร์นายหรอกถ้าอย่างนั้นฉันก็ฉันก็ไม่สนใจนาย ฉันก็อภัยให้นายได้แต่ถ้านายคิดได้แล้วนายไม่ทำเนี่ยแสดงว่านายแย่มากอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ในงานอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ผมไม่รู้ว่าผมค้นไม่ได้เขาแต่งสูทกันหมดแต่พ่อผมแต่งตัวอย่างเงี้ยซึ่งก็มีบ่อยครั้งไปงาน งานที่เชิญไปแล้วถูกไล่ออกถูกเชิญออกนะเพราะในสมัยนั้นพ่อก็แต่งอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่รองเท้ายางนะฮะเป็นรองเท้ายางซึ่งคนรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยเห็นเป็นยางรถสิบล้อแล้วมาทำซึ่ง เป็นรองเท้าแบบคอมมิวนิสต์ที่เขาเรียกคอมมิวนิสต์ใส่กันนะฮะ อันนี้เป็นตัว ป้ายชื่อที่ติดอยู่ใต้รูปสีฐานนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าจะเห็นจากเสื้อผ้าหน้าผมของคนในยุคนั้นนี่พ่อผมก็ประหลาดกว่าเขา มากมายครับ